สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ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  Muaykura นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ค่ะ วันนี้อยากได้ทรงผมทรงผมแบบไหนดีคะ อ๋อ จะไปงานแต่งเนาะ ค่ะ ได้ค่ะ อ๋อ แต่ไม่อยากลงเยลเยอะเยอะใช่ไหม ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้หมวยจะเซตเป็นสเปรย์ไปนะคะ แต่ว่าจะ เออฉีดให้ไม่เยอะนะคะ ใช่ค่ะ จะเน้นเป็นหวีแทนนะคะ ก็คือหวีให้เยอะเพื่อให้ผมดูหนามากขึ้นเนาะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหมวยขออนุญาตเซตด้านหลังให้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวด้านข้างหมวยจะปล่อยไว้ด้านหน้าก่อนเนาะ โอเคค่ะ เอ่อหลับตานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมวยจะหวีให้นะคะ หวีนี้นะคะจะช่วยทำให้เราผมดูหนามากขึ้นเนาะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะหวีเพื่อให้อยู่ทรงมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ด้านหน้านะคะ หมวยจะเซตสเปรย์แล้วก็ทำเป็นลอนๆอย่างนี้ให้เลยเนาะ ใช่ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าตาเราดูอ่อนกว่าวัยมากเลย ใช่ โอเคค่ะ หลับตานะคะ โอเคค่ะ เสร็จไปด้านหนึ่งแล้วเหลืออีกด้านหนึ่งเนาะ หลับตานะคะ หมาเห่าดังมากเลยค่ะ จริงๆ ใช่ค่ะ เป็นหมาที่ร้านค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหมวยหวีให้ก่อนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวหมวยจะเปลี่ยนหวีนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอดูหน่อยนะ โอเคค่ะ คุณลูกค้า perfect มากๆเลย ใช่ ค่ะ ถูกใจไหมคะ อ๋อ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ก็โอกาสหน้าถ้าเอ่อมาที่ร้านอีกนะคะ ก็สามารถเรียกหมวยให้เรียกใช้บริการได้นะคะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ก็เดี๋ยวหมวยจะให้เป็นนามบัตรหมวยไปแล้วกันนะคะ เผื่อว่าโอกาสหน้าคุณลูกค้าอยากจะนัดนอกสถานที่เนาะ ใช่ ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวชำระเงินที่ด้านหน้าแคชเชียร์ได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ขอให้คุณลูกค้ารับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวได้นะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมวยมา เอ่อ roleplay ทำผมให้กับ เอ่อ เพื่อนเจ้าสาวนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะ เพราะว่ามีคนขอมานะคะ อันนี้หมวยก็เลยจัดการให้เลยนะคะ ใครอยากให้หมวยเล่น roleplay อะไร หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะคะทุกคน ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้นะคะ ค่ะ ยังไงก็คืนนี้อ่ะหมวยอาจจะลงคลิปดึกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบ เอออยากทำจริงๆ อยู่ดีๆก็อยากทำขึ้นมาก็เลยตั้งกล้องถ่ายเลยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้คืนนี้ทุกคนฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะ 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 ผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย relax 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 บ๊ายบายนะคะ